รวมถึงการเรียกร้องให้แก้ไขรัฐธรรมนูญด้วย สัปดาห์นี้ทีมข่าวเจาะข่าวเด่น จะพาท่านผู้ชมไปร่ายเรียงจุดเริ่มต้นของม็อบ3 นิ้ว จนมาถึงการชุมนุมอย่างต่อเนื่องในปัจจุบัน แม้ว่าการระบาดของโควิด -19 จะทำให้การชุมนุมของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาและประชาชนต้องยุติลงประมาณเดือนมีนาคมถึงมิถุนายนปี 63 แต่พอสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายลง รัฐบาลผ่อนปรนมาตรการควบคุมโรคลง การเคลื่อนไหวก็กลับมาอีกครั้ง โดยเฉพาะช่วงที่มีข่าวการหายตัวไปของนายวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์วัย 35 ปี ที่เชื่อว่าเป็นแอดมินเพจกูต้องได้ 100 ล้าน จากทักษิณแน่ๆ หายตัวอย่างไร้ร่องรอย จากบริเวณหน้าที่พักในกรุงพนมเปญเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนปี 63 ได้ทำให้กระแสความไม่พอใจรัฐบาลรุนแรงยิ่งขึ้น จนทำให้เกิดการชุมนุมของกลุ่มที่เรียกตัวเองว่าม็อบราษฎร และที่สร้างความแปลกใจให้กับสังคมไทย คือข้อเรียกร้องที่กลุ่มม็อบที่ประกาศจะปฏิรูปสถาบัน ซึ่งในชั่วชีวิตหลายคนไม่เคยได้ยินข้อเรียกร้องที่เกินเลยแบบนี้มาก่อน การก้าวกระโดดของกลุ่มม็อบ3 นิ้ว ดูจะเป็นรูปเป็นร่าง และแสดงพลังที่ดูเหมือนจะจุดติด เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 กรกฎาคมปี 63 กลุ่มเยาวชนปลดแอก นัดชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย พร้อมยื่น 3 ข้อเรียกร้อง คือ หยุดคุกคามประชาชน ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ และยุบสภา หลังจากสมาชิกกลุ่มเยาวชนตะวันออกเพื่อประชาธิปไตย ถูกจับกุมขณะถือป้ายประท้วงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่จังหวัดระยอง วันที่ 3 สิงหาคม 2563 จะมีการเปิดตัวม็อบคณะประชาชนปลดแอก โดยกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตย และม.เกษตร จัดชุมนุมที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ในธีมแฮร์รี่พอตเตอร์ ไม้เท้าเสกคาถาปกป้องประชาธิปไตย มีนายอานนท์นำพาขึ้นปราศัยในประเด็นการขยายพระราชอำนาจของสถาบัน และชูการปฏิรูปสถาบันเป็นครั้งแรก และวันที่ 7 สิงหาคมปี 63 จะมีการเปิดตัวคณะประชาชนปลดแอก เป็นการขยายแนวร่วมจากเยาวชนปลดแอก ผ่านไปเพียง 3 วัน 10 สิงหาคม 2563 แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุม จัดชุมนุมใช้ชื่อกิจกรรม ธรรมศาสตร์จะไม่ทน ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตไฮไลท์ที่เรียกเสียงฮือฮาการปราศัยในครั้งนี้คือ การอ่านข้อเรียกร้อง 10 ข้อที่เกี่ยวข้องกับการปฏิรูปสถาบัน และ 16 สิงหาคม ปี 63 กลุ่มคณะประชาชนปลดแอก จัดการชุมนุมครั้งใหญ่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย โดยมีผู้ร่วมชุมนุมเข้าร่วมจำนวนมาก ถือว่ามากที่สุดในรอบ 6 ปี นับตั้งแต่การรัฐประหารคสช.โดยแกนนำย้ำ 3 ข้อเรียกร้อง 2 หลักการและ 1 ความฝันวันที่ 19 ถึง 20 กันยายน ปี 63 แนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมจัดกิจกรรม 19 กันยาทวงอำนาจคืนราษฎรที่สนามหลวงเป็นครั้งแรกที่ปักหลักค้างคืนเช้า 20 กันยายนผู้ชุมนุมร่วมทำพิธีฝังหมุดคณะราษฎร 2563 และเคลื่อนขบวนไปยื่นจดหมายถึงองคมนตรีเรียกร้องการปฏิรูปสถาบันวันที่ 15 ตุลาคม ปี 63 พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงในเขตท้องที่กรุงเทพเปิดทางให้เจ้าหน้าที่สลายการชุมนุมที่ทำเนียบช่วงเช้ามืดแกนนำ3คนคือนายอานนท์นำพานายพริชชิวารักษ์และนางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลถูกจับกุมวันที่ 16 ตุลาคม ปี 63 คณะราษฎรนัดชุมนุมที่แยกปทุมวันตำรวจใช้เครื่องขยายเสียงประกาศให้ยุติการชุมนุมแต่ไม่เป็นผลจนตำรวจเริ่มฉีดน้ำแรงดันสูงใส่ผู้ชุมนุมและกระชับพื้นที่ด้านถนนพระรามที่ 1 และถนนพญาไทจนสลายการชุมนุมและยึดพื้นที่แยกปทุมวันได้สำเร็จส่งท้ายเดือนธันวาคมปี 63 กระแสที่เคยพุ่งพรวดพลาดของกลุ่มม็อบ3นิ้วเริ่มแผ่วลงจึงมีความพยายามใช้เรื่องศาลรัฐธรรมนูญนัดวินิจฉัยประเด็นบ้านพักทหารของบิ๊กตู่กับยกเลิกม.112 เป็นหัวเชื้อแต่ทำได้ไม่ดีนัก กระทั่ง 2 ธันวาคมปี 63 ม็อบราษฎรประกาศชุมนุมใหญ่ 5 แยกลาดพร้าวก่อนศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยคดีอยู่บ้านพักหลวงของกองทัพบกของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีไม่มีความผิดสามารถทำได้วันที่ 10 ธันวาคมปี 63 ซึ่งเป็นวันรัฐธรรมนูญเป็นการนัดชุมนุมใหญ่เป็นครั้งสุดท้ายของปี 2563 กลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมจัดกิจกรรมยกเลิก 112 สิแล้วเราจะเล่าให้ฟังวันนั้นมีกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวนลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัด สาเหตุส่วนหนึ่งอาจเกิดจากแกนนำม็อบทั้งหลายถูกแจ้งข้อกล่าวหาในหลายคดีโดยเฉพาะข้อหาผิดกฎหมายอาญามาตรา 112 ซึ่งเหล่าแกนนำโดนแจ้งข้อหารวมกว่า 200 คดีและยังมีเพิ่มมากขึ้น ช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้าจะพาท่านผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มม็อบ3นิ้วในปี 2564 ที่กำลังจะหมดไป ว่าที่ผ่านมานั้นเขาใช้อุดมการณ์เรียกร้องประชาธิปไตยแต่การกระทำของพวกเขานั้นปรากฏว่าเล่นใหญ่เกินตัวจึงเห็นให้ว่ากลุ่มผู้ชุมนุมต่างๆรวมถึงแกนนำก็ลดน้อยถอยลงทุกทีทุกที หนำซ้ำถูกฝ่ายรัฐบาลนะครับได้ใช้กฎหมายดำเนินการฟ้องร้องดำเนินคดีโดยเฉพาะตัวแม่เหล็กสำคัญสำคัญก็ทยอยถูกดำเนินคดีแล้วก็ทยอยเข้าคุกกันเกือบหมดแล้วส่วนบรรดาแกนนำที่หวังจะรับไม้ต่อก็ปั้นกันไม่ทันจึงได้เห็นการใช้ยุทธศาสตร์ปิดเกมโดยหวังให้ขั้วอำนาจของรัฐนั้นยอมสยบแต่ภาพที่ออกมาจริงๆนั้นยากเกินจะเยียวยาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูรายละเอียดกันนะครับ
เจาะประเด็นร้อนให้ชัด คั้นเรื่องร้อนจนครบ ให้จบที่ท่านผู้ชม
ถ้าทำยากขอตบโต๊ะหน่อยครับ จะมาบริหารประเทศได้ไงวะ
ฝ่ายรัฐบาลทุกคนต้องเข้าประชุมสภา รัฐมนตรีก็ห้ามขาด กลัวโดนสภาล่ม กับสนธิยานชื่นฤทัยในธรรม และวรเทพสุวัฒนพิมพ์ ในชัดครบจบจริง ทุกวันอาทิตย์เวลา 19 นาฬิกา
รู้ทันข่าวเด่นเจาะลึกข่าวร้อน
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยปล่อยให้อบจ.ที่จุฬาเนี่ยนะเคลื่อนไหวทำกิจกรรมเอาบุคคลที่ต้องคดีมาตรา 112 เอามาเผยแพร่คลิป
เล่าเบื้องหลังข่าวใหญ่ย่อยให้เข้าใจง่ายแบบหมดเปลือกบางคนก็เรียกว่าพรรคลุงกำนันแต่จริงๆก็เป็นพรรครวมพลังประชาชาติไทย คุณสุเทพเทือกสุบรรณหรือลุงกำนันนั้นก็เป็นแค่ที่ปรึกษา ใน Top Headline
TOP News ให้พื้นที่รายการข่าวอย่างเต็มที่ในทุกวันทำให้คุณไม่พลาดในทุกข่าวสำคัญ
คุณยายค่ะฉีกบัตรเลือกตั้งโดยไม่มีเจตนาต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีและปรับไม่เกิน 100,000 บาท
ทนายตั้มมีการโพสต์ข้อความใน Facebook นะคะบอกว่าถอนตัวแล้ว
กับอมรแต้อุดมกุลศิรวิทย์ชัยเกษมและรุ่งราตรีสุหงษาใน ข่าวภาคค่ำเสาร์อาทิตย์เวลา 21:10 น.
รายการที่พร้อมต่อยอดให้ทุกร้านค้า ร้านรถหนึ่งเขาการันตีความสะอาดของดีเมืองสิงห์บุรีนะครับซึ่งลูกค้าที่เคยสั่งไปชิมก็มักจะชื่นชอบในรสชาติ
ปลาช่อนร้านนี้มาทีไรนะคะก็น่าทานทุกครั้งเลย
รายการที่พร้อมสนับสนุน เปิดศักราชใหม่ 2564 นะครับยังเป็นปีที่น่าจับตามองสำหรับการเคลื่อนไหวของกลุ่มม็อบ 3 นิ้วโดยเฉพาะคนสำคัญที่เป็นแกนนำอย่างนายอานนท์นำพาอย่างมายภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลเนี่ยที่ต่างออกมาเรียกร้องให้ผู้คนเข้ามาชุมนุมมากขึ้นแล้วก็เรียกร้องปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะการให้พระมหากษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญที่สำคัญในประเด็นที่หลายคนพูดถึงก็คือการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา 112 ด้วยทั้งประเด็นอัตราโทษความเหมาะสมของตัวบทกฎหมายรวมถึงการบังคับใช้ นั่นเท่ากับการประกาศเดินหน้าท้าชนอำนาจรัฐแบบเต็มสูบเราจึงได้เห็นการออกมาชุมนุมตั้งแต่กลางเดือนมกราคมปี 64 สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิดมีภาพรวมที่ดีขึ้นการผ่อนปรนมีมากขึ้นจึงเป็นโอกาสที่ม็อบ3นิ้วเรียกระดมพลที่เริ่มลดน้อยถอยลงออกมาชุมนุมต่อเนื่องแต่การชุมนุมทุกครั้งยังไม่มีเสียงตอบรับจากมวลชนมากเท่าที่ใจของแกนนำคาดหวัง วันที่ 6 มีนาคมปี 64 การก่อวอร์ดเพื่อสร้างแรงกดดันให้กับรัฐบาลของม็อบ3นิ้วเริ่มขึ้นโดยนัดหมายชุมนุมของม็อบกลุ่มต่างๆโดยม็อบ3นิ้วได้โพสต์ข้อความสอนทำระเบิดเพลิงไว้ตอบโต้เจ้าหน้าที่กระทั่งวันที่ 20 มีนาคม 2564 เพจเยาวชนปลดแอกฟรียูสโพสต์ข้อความนัดรวมพลที่ท้องสนามหลวงโดยย้ำว่าร่วมกันแสดงพลังให้เต็มพื้นที่นำกิจกรรมมาร่วมกันทำนี่คือพื้นที่ของประชาชนทุกคนขณะที่ตำรวจนครบาลได้นำตู้คอนเทนเนอร์และลวดหีบเพลงมาวางโดยรอบพื้นที่สนามหลวงเพื่อปิดทางไม่ให้ผู้ชุมนุมผ่านเข้าใกล้สำนักพระราชวังการชุมนุมในวันนั้นถือเป็นวันแรกของปี 2564 ที่เกิดการปะทะกันขึ้นครั้งแรกซึ่งศูนย์เอราวัณสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานครสรุปรายงานข้อมูลผู้เจ็บป่วยในพื้นที่การชุมนุมถนนราชดำเนินที่นำส่งโรงพยาบาลรวม 33 รายเป็นเจ้าหน้าที่ 13 นายประชาชน 20 คน จากนั้นกลุ่มม็อบ3นิ้วได้นัดชุมนุมกันอย่างต่อเนื่องแต่ยังเน้นรูปแบบการเคลื่อนไหวแบบไร้แกนนำกระทั่งวันที่ 4 เมษายนปี 64 นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานกลุ่มนปช.ประกาศนัดหมายในนามกลุ่มสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทยในครั้งนั้นนักวิเคราะห์การเมืองต่างวิเคราะห์ว่า โอกาสที่ม็อบ3นิ้วจะหลอมรวมกับม็อบเสื้อแดงมีความเป็นไปได้สูงแต่ท้ายที่สุดแล้วก็ไม่มีอะไรในกอไผ่ ม็อบ3นิ้วยังอ่อนเปลี้ยไร้พลังอย่างเห็นได้ชัด แต่เมื่อเวลาผ่านมาถึงเดือนสิงหาคมปี 64 จึงเกิดการกลายพันธุ์ของม็อบ3นิ้วไปเป็นกลุ่มม็อบทะลุแก๊สขึ้น และเมื่อดูจากพฤติกรรมการชุมนุมของคนกลุ่มนี้จะเห็นได้ชัดเจนว่ามีความพยายามจะสร้างความรุนแรงเพื่อให้เกิดการสูญเสียเพื่อคนหลังฉากสามารถโหนศพนำไปขยายผลทางการเมืองได้ การนัดชุมนุมของกลุ่มทะลุแก๊สเป็นการแตกหน่อจากกลุ่มม็อบหลักๆโดยเริ่มมีบทบาทชัดเจนขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ช่วงเดือนสิงหาคม 2564 ซึ่งเป็นการประท้วงในระยะที่ 4 หลังจากยืดเยื้อมาตั้งแต่ปี 63 วันที่ 7 สิงหาคมปี 64 มีการนัดหมายชุมนุมที่พระบรมมหาราชวังในวันนั้นสร้างความไม่สบายใจให้ประชาชนจำนวนมากจนเกิดความครุกรุ่นอึมครึม แต่ท้ายที่สุดม็อบ3นิ้วก็เคลื่อนคนไปที่กรมทหารราบที่ 1 แทน กระทั่งตำรวจควบคุมฝูงชนได้เข้าสลายการชุมนุมจนสามารถยึดคืนพื้นที่ถนนราชวิถีฝั่งดินแดงได้สำเร็จก่อนที่ผู้ชุมนุมจะเคลื่อนต่อไปยังสามเหลี่ยมดินแดงและเหตุการณ์นี้ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้กลุ่มทะลุแก๊สยึดพื้นที่สามเหลี่ยมดินแดงเป็นสมรภูมิในการปะทะกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างต่อเนื่อง แม้กลุ่มทะลุแก๊สจะปิดฉากตัวเองลงแล้วพร้อมๆกันแกนนำตัวท็อปของม็อบ3นิ้วถูกกฎหมายบ้านเมืองเล่นงานเข้าไปในคุกกันแทบยกแผงแต่แก๊งอีแอบที่ยังไม่ถูกจับกุมยังดิ้นรนหนทางเพื่อสนองความต้องการของตัวเองด้วยการสนับสนุนให้เครือข่ายออกมาชุมนุมต่อเนื่องแต่ในทุกครั้งที่มีการระดมพลลงถนนล้วนแล้วแต่ทำให้เห็นว่ายากที่จะไปถึงฝั่งฝันขณะเดียวกันนางสาวภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผลหรือไมค์แกนนำกลุ่มราษฎรและเป็นคนเดียวที่ยังใช้ชีวิตอย่างปกติสุขนอกเรือนจำออกมาวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ทางการเมืองในปี 2565 ว่าจะยังคงมีต่อไปและจะมีแนวร่วมออกมาชุมนุมจำนวนมากเช่นเดียวกับปี 2563 ที่สำคัญจะยังเดินหน้ารณรงค์เข้าชื่อยกเลิก 112 ซึ่งเวลานี้มีเพื่อนเราหลายคนถูกกฎหมายม.112 ทำร้ายอย่างไม่เป็นธรรมปีหน้ามั่นใจข้อเรียกร้องในการชุมนุมจะถูกแปลออกมาเป็นรูปธรรมมากขึ้นเราจะยกระดับตัวเองไม่ใช่ผู้ประท้วงอย่างเดียวแต่เป้าหมายคือทวงคืนชัยชนะ นั่นคือสิ่งที่แกนนำม็อบ3นิ้ววิเคราะห์แต่ต้องไม่ลืมว่ามาถึงวันนี้กลุ่มม็อบ3นิ้วได้เดินทางมาถึงทางตันแล้วหรือไม่เนื่องจากเมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายนศาลรัฐธรรมนูญได้เริ่มอ่านคำวินิจฉัยโดยวินิจฉัยว่าการกระทำของนายอานนท์นำพาผู้ถูกร้องที่ 1นายภาธุพงษ์จาดนอกผู้ถูกร้องที่ 2นางสาวปนัสยาสิทธิจิระวัฒนกุลผู้ถูกร้องที่ 3 เป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 1 และสั่งให้ผู้ถูกร้องที่ 1 ถึง 3 กลุ่มองค์กรและเครือข่ายเลิกกระทำการดังกล่าวที่เกิดขึ้นต่อไปในอนาคตด้วยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 49 วรรค 2 ส่วนช่วงนี้ขอพาท่านผู้ชมไปติดตามเรื่องราวดีๆกับแขกรับเชิญของเรากันก่อนนะครับ
สวัสดีวันคริสต์มาสค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับพี่อัญชลี สวัสดีครับพี่วิทยเยนด้วยนะครับ สวัสดีน้องปิงปิง และก็ Merry Christmas and Happy New Year
ค่ะ Happy New Year นี่วันนี้นะคะในช่วงของใกล้เทศกาลคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่ ใครที่กำลังมองหานะคะเป็นของขวัญของฝากให้กับคุณพ่อคุณแม่นะคะรวมถึงคนในครอบครัว วันนี้ค่ะพี่ต๊อบจะมีผลิตภัณฑ์อะไรดีๆ มาฝากกันไปคุยกับพี่ต๊อบกันค่ะ
ใช่แล้วครับ ก่อนอื่นที่จะไปรู้ว่าวันนี้ต๊อบจะเอาของขวัญอะไร จะมาเป็นลุงซานต้ากับน้องแซนตี้นะจะมามอบของขวัญสุดพิเศษด้วยสุขภาพที่ดีครับ วันนี้ต๊อบมาในรายการสดท็อปข่าวเที่ยงกับน้องปิงปิงเนี่ยนั่นก็แปลว่าวันนี้เรามีชุดของขวัญ
ค่ะ
100 ชุด
โอ้โห
ที่อยากจะมอบให้แก่ท่านผู้ชมที่ติดต่อโทรศัพท์กันเข้ามา แต่ก่อนจะไปดูโปรโมชั่นที่ดีที่สุดในวันนี้
ค่ะ
ก่อนอื่นนะฮะไปดูกันหน่อยว่าสุขภาพที่ดีนั้นเราดูแลได้ด้วยตัวเอง แต่เราจะหาผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอย่างไรที่ทำให้สุขภาพเราเนี่ยรู้สึกว่ามีภูมิคุ้มกันเป็นเกราะป้องกันเพื่อที่จะห่างไกลจากโรคร้ายแบคทีเรียและเชื้อไวรัสนั่นเองนะครับ ฟังซานตาคลอสคนนี้นะ
ค่ะ
เอาละครับแฟนๆ TOP NEWS ครับแฟนๆท็อปข่าวเที่ยงที่ดูอยู่ทางบ้านตอนนี้ อย่าเพิ่งลังเลใจเดี๋ยวฟังกันก่อนนะครับว่าวันนี้คอดี้บิยอนสินค้าจาก Top News by Top Care Product ที่เราคัดสรรมาให้แก่ท่านผู้ชมเนี่ยในการเลือกซื้อสุขภาพดีๆ ไปฝากแก่ตัวเอง ไปฝากแก่ญาติผู้ใหญ่หรือคนที่คุณรักนะครับด้วยสุขภาพดีๆจากคอดี้บิยอนเพราะคอดี้บิยอนของเราเนี่ยนะครับได้รวบรวมสมุนไพร 3 อย่างที่เป็นหลักๆเลยนะ
ค่ะ
สำคัญมากที่ดีต่อสุขภาพอย่างแรกไปดูครับ นี่คือคอดี้บิยอนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารด้วยถั่งเช่า เป็นตัวขับเคลื่อนหลัก เป็นตัวหลักที่จะช่วยทำให้สุขภาพของท่านดีขึ้น
อืม
อย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ เพราะถือเป็นสุดยอดของสมุนไพรที่ทั่วโลกให้การยอมรับดี แล้วก็เป็นราชาแห่งสมุนไพรด้วยที่มีการใช้อย่างแพร่หลาย ชาวจีนก็นิยมนำมาใช้เป็นยาบำรุงปรับสมดุลเสริมธาตุให้แก่ร่างกาย
ค่ะ
นี่นะครับ ถัดมา จากถั่งเช่าแล้วมาดูกระชายขาว กระชายขาวนี่นะครับต้องเรียกว่าเป็น rare item เป็นสมุนไพรของไทยต้นตำรับยาโบราณนะฮะบ้างก็นำไป ต้มดื่มกินบ้างก็นำไปเป็นส่วนประกอบของอาหารใช่ไหมนะฮะ
อืม ค่ะ
ใช้กระชายขาวมีประโยชน์ในการปกป้องดูแลร่างกายนะฮะให้ห่างไกลจากโรคร้ายต่างๆแล้วช่วยบำรุงร่างกายให้ดีด้วยโดยเฉพาะการเสริมภูมิคุ้มกันด้วยนั่นเองนะครับขับลมบำรุงธาตุนี่ก็จะทำให้ดีขึ้นนี่คืออย่างที่2ที่รวมอยู่ในสมุนไพรของคอดี้บิยอนนะครับมาดูอย่างที่3เรื่องข้อเข่าเรื่องกระดูกหรือใครมีปัญหาเรื่องการเดินอยากจะแข็งแรงเหมือนหลวงตาบุญชื่นเนี่ยเห็นไหมเดินก้าวชับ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 แบบนี้เนี่ยท่านเห็นข่าวเมื่อกี้แล้วแต่หลายท่านคงอาจจะไม่มีกำลังที่จะไหวขนาดนั้น
โอ้โฮค่ะ อืม ค่ะ นี่เสริมแคลเซียมกันหน่อย ค่ะ <chuckles> ค่ะ
เดินกันเป็นพันๆกิโลนะครับแต่นี่ไม่ต้องพันกิโลเอาแค่เดินรอบบ้านได้อย่างมีความสุขขึ้นบันไดลงบันไดได้อย่างสบายใจไม่ต้องหัวล้างข้างแตกตีลังกาตกบันไดคอยโจรนะฮะ
ค่ะ
อย่างนั้นเสริมด้วยคอดี้บิยอนเนี่ยดีที่สุดแล้วเพราะเรามีงาดำงาดำขึ้นชื่อว่าเป็นราชินีแห่งพืชน้ำมันราชันแห่งสุขภาพนะครับที่เรียกว่ามีโภชนาการสูงเพราะฉะนั้นเรื่องของเล็บกระดูกฟันสังเกตเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับเพราะว่ามีเรื่องของแคลเซียมแร่ธาตุวิตามิน
ค่ะ อืม ค่ะ
B1 B2 ต่างๆมากมายแคลเซียมและธาตุเหล็กด้วยที่รวบรวมสมุนไพรที่มีสรรพคุณดีขนาดนี้อยู่ในบรรจุเม็ดแคปซูล
อืม
แคปซูลนี้ก็จะมีอยู่ในกล่องนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งหมดเนี่ย30 แคปซูลต่อ
ในหนึ่งกล่อง
1 กล่องนะ
ค่ะผลิตภัณฑ์แบบนี้ใครสามารถทานได้บ้างปิงปิงทานได้ไหม
อย่างปิงปิงทานได้อย่างพี่ท็อปทานได้อย่างท่านผู้ชมทุกท่านทานได้หมดเอาเป็นว่าคนที่รักสุขภาพใส่ใจแก่การดูแลสุขภาพของตัวเองต้องการจะฟื้นฟูร่างกายบางคนเพิ่งเป็นโควิดเพิ่งหายมาอันนี้เหมาะอย่างยิ่งนะฮะที่จะไปเสริมให้กับร่างกายเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันแข็งแกร่งร่างกายให้มีความสดชื่นกระปรี้กระเป๋ามากยิ่งขึ้นคนทำงานหนักก็ทำได้นั่นเองนะฮะด้วยคอดี้บิยอนทานเข้าไปแล้วที่สำคัญก็คือ1แคปซูลของเรานะ1แคปซูลของเราต่อ1วันเพียงพอต่อปริมาณที่สารอาหารในร่างกายเราจะได้รับแล้ว
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 วันละหนึ่งแคปซูล
ถูกต้องแบบนี้คือแบบพกพานี่คือมี10เม็ดแคปซูลนะครับบรรจุใน1แผงวันนี้เรามีโปรที่ดีมาฝากท่านผู้ชมพร้อมกับชุดของขวัญปีใหม่ให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ โอ้โฮวันนี้มีอะไรพิเศษคะพี่ต๊อบ
มาดูโปรแรกกันก่อนดีกว่าครับท่านผู้ชมครับมาครับเรามาดูกันหน่อยนะฮะว่าชุดแรกเป็นชุดของขวัญปีใหม่ที่จะให้ท่านผู้ชมในราคาพิเศษเพียง 2,999 บาทดูที่จอเลยครับมีที่เห็นอยู่ตรงนี้อะไรบ้างอย่างแรกเลยผมให้เลยถั่งเช่า2กล่องอย่างต่อมามีถั่งเช่าแบบแผงพกพาได้ไม่ต้องพกเป็นกล่องนะครับหยิบเข้าไปอีก1แผงบรรจุ10แคปซูลถัดมาเป็นสบู่ถั่งเช่า3ก้อนเป็นถั่งเช่ากลิ่นน้ำนมข้าวเรียกว่าถ้าคุณเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยยังไม่ทันเปิดกล่องสบู่กลิ่นของน้ำนมข้าวก็จะหอมอบอวลห้องน้ำไปหมดแล้วแล้วดีด้วยใครที่เป็นแบบหน้าเป็นฝ้าเป็นกระแบบนี้นะลองใช้ดูท่านจะเห็นผลในประมาณสักถ้าใช้เป็นประจำติดต่อกันนะประมาณสักสัปดาห์2สัปดาห์ลองสังเกตดูและตอนนี้มีออเดอร์ซื้อซ้ำด้วยซึ่งเราไม่ขายนะ
ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ หอมมาก ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โฮ ค่ะ
เราแถมอยู่ในชุดของขวัญพิเศษนี้ นี่คืออย่างต่อมาคือสบู่ถั่งเช่าเราให้ไปทั้งหมด 3 ก้อนด้วยกันขอดูจอใหญ่หน่อยถัดมาเป็นเสื้อท็อปแฟนเราให้ไป 1 ตัวนี่นะครับเป็นสีแบบนี้เลยออกแนวพาสเทลยังไม่พอครับเราให้เสื้อลายกระหนกไปอีก
ค่ะ
1 ชุดและปิดท้ายด้วยแก้วมักเซรามิกอีก 1 ใบสกรีน TOP NEWS ครับนี่คือโปรเรียกว่าใหญ่ที่สุด
โปรรวมใหญ่เลย
2,999 บาทโปรแรกพอยัง
ค่ะ ยังค่ะขออีก <chuckles>
ไม่พอท็อปมาทั้งทีมาดูโปรต่อไปอันนี้โปรแบบคุ้มๆถั่งเช่าเน้นๆให้ไปเลย 3 กล่องและแถมแบบแผงอีก 1 แผงสบู่ถั่งเช่าอีก 3 ก้อนแก้วเซรามิกอีก 2 ใบทั้งขาวและดำสกรีน
ค่ะ
TOP NEWS สุดพรีเมียมเซ็ตเลยทีเดียวในราคานี้ 2699 เท่านั้นครับ
โอ้โฮ
มาดูโปรสุดท้ายเป็นโปรที่เบาเหลือเกินแต่แน่นอนว่าท่านจะได้ครบเกือบทุกอย่างเกือบทุกอย่างที่ว่านี้มีอะไรบ้างถั่งเช่าท็อปให้ไป
ค่ะ
1 กล่องสบู่ถั่งเช่าให้ไปเลย
ค่ะ
1 ก้อนแถมเสื้อนะครับไป 2 ตัวท่านผู้ชมเลือกสีได้และสุดท้ายให้กระเป๋านะครับรายการที่โดดเด่นมากเลยนะกับ
อืม
3 พิธีกรของเราคละสีได้เราให้ไปทั้งหมด 2 ใบแล้วทั้งหมดทั้งมวลนี้
ค่ะ
3 โปรท่านลองคิดดูโปรไหนคุ้มโปรไหนตรงใจโปรไหนคิดว่าอยากจะให้กับคนที่คุณรักโทรเข้ามาครับที่ 021146777 แล้วคุยกันที่ Line @TopShopping ครับ
ค่ะนี่ใครสนใจอยากจะได้เป็นของขวัญในช่วงวันปีใหม่นะคะวันนี้สามารถโทรศัพท์รีบสั่งซื้อชุดของขวัญของเรากันได้ค่ะ
หลายคนถามว่าแล้วการจัดส่งเป็นอย่างไรขึ้นอยู่หน้าจอแล้วเราเน้นย้ำว่าจัดส่งฟรีทั่วประเทศเพราะฉะนั้นในรายการตอนนี้วันนี้ผมให้แค่100
อืม ค่ะ
ชุดเท่านั้นนะทั้งหมดจากนี้ต้องติดตามกันต่อนะฮะวันถัดมาจะเป็นโปรแบบไหนวันนี้เราให้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากเอาไว้ที่
ค่ะ
02-114-6777 และ Line @TopShopping ให้สุขภาพที่ดีในช่วงคริสต์มาสปีใหม่ให้คอดี้บิยอนทางเช่าของคุณเพื่อคุณและคนที่คุณรักนะครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ต๊อบมากๆขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
วันพรุ่งนี้ท่านผู้ชมอย่าพลาดนะครับเพราะว่าเจาะข่าวเด่นจะนำข้อมูลที่ออกมาจากปากของกูรูการเมืองไม่ว่าจะเป็นพลโทนันทเดชเมฆสวัสดิ์ไม่ว่าจะเป็นนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมซึ่งเป็นอดีตนักศึกษาที่เขายอมทิ้งหนังสือแล้วหันมาจับปืนขณะเดียวกันก็ยังมีนายนันทิวัฒน์สามารถอดีตรองผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติจะมาเจาะลึกในประเด็นการเมืองในบ้านเราทุกแง่มุมด้วยพรุ่งนี้อย่าพลาดติดตามรายการให้ดีนะครับแล้ววันนี้ก็หมดเวลาของเจาะข่าวเด่นแล้วท่านผู้ชมยังสามารถกลับมาติดตามรายการได้เป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง Top News ที่นี่ที่เดียวนะครับวันนี้ผมต๊อบ วุฒินันท์ นาฮิมพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเปิดเผยว่ากรุงเทพมหานครได้เตรียมความพร้อมรับมือหากเกิดการแพร่ระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่ซึ่งจะเน้นการป้องกันส่วนบุคคลพร้อมติดตามมาตรการโควิด Free Setting ในพื้นที่ต่างๆอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะพื้นที่เสี่ยงได้แก่ร้านอาหารโรงแรมห้างสรรพสินค้าพร้อมทั้งเพิ่มจุดตรวจคัดกรอง ATK ในสถานที่เดินทางสาธารณะอีกทั้งเร่งรัดการฉีดวัคซีนโควิด -19 เข็ม 3 โดยเพิ่มจุดฉีดวัคซีนในโรงพยาบาลสังกัดกรุงเทพมหานคร 11 แห่ง ศูนย์บริการสาธารณสุข 6 แห่ง ในพื้นที่ 6 กลุ่มเขตและศูนย์เยาวชนกรุงเทพมหานครไทยญี่ปุ่นเขตดินแดงพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์กระตุ้นให้ประชาชนที่ฉีดวัคซีนครบ 2 เข็มเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นตามช่วงระยะเวลาที่กำหนดทั้งนี้ผู้ที่ฉีดวัคซีนทั้งสูตรเดี่ยวและสูตรไขว้ครบ 2 เข็มในช่วงเดือนสิงหาคมถึงกันยายน 2564 สามารถเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นในเดือนธันวาคมนี้และผู้ที่ฉีดครบช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคม 2564 สามารถเข้ารับเข็มกระตุ้นได้ช่วงเดือนมกราคม 2565 ส่วนการนัดหมายฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นสามารถตรวจสอบได้ที่แพลตฟอร์มหมอพร้อม Big Hit Music ค่ายต้นสังกัดบอยแบนด์ชื่อดังระดับโลกวง BTS เปิดเผยว่าชูก้า BTS หรือมินยุนกิติดโควิดหลังเดินทางกลับจากการเล่นคอนเสิร์ตที่อเมริกาขณะที่แฟนคลับแห่ให้กำลังใจสนั่นโซเชียลโดยชูก้าสมาชิกวง BTS ได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิดด้วยวิธี RT-PCR ทันทีหลังจากเดินทางกลับเกาหลีเมื่อวันที่ 23 ธันวาคมที่ผ่านมาและพบว่ามีผลเป็นบวกติดเชื้อโควิดเมื่อวันที่ 24 ธันวาคมที่ผ่านมาระหว่างกักตัวชูก้าได้รับวัคซีนครบ 2 โดสแล้วเมื่อปลายเดือนสิงหาคมปีนี้และไม่มีอาการใดๆชูก้าได้ปฏิบัติตามกฎของสาธารณสุขในการรักษาตัวอยู่ที่บ้านและได้เดินทางไปร่วมเล่นคอนเสิร์ตเป็นการส่วนตัวที่สหรัฐอเมริกาก่อนเดินทางออกจากสหรัฐและได้เข้ารับการตรวจหาเชื้อแต่มีผลเป็นลบแต่เมื่อกลับถึงเกาหลีได้เข้าตรวจหาเชื้ออีกครั้งและมีผลเป็นบวกก่อนที่จะกักตัวโดยการพบเชื้อของชูก้านั้นเกิดขึ้นหลังจากที่เริ่มกักตัวและไม่ได้มีการติดต่อกับสมาชิกของวงอื่นๆแต่อย่างใด